ตอนนี้เรามาอยู่ในห้อง Master Bedroom นะครับที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของโครงการบ้านมินวนาครับซึ่งที่นี่เขาโปรโมทว่าเป็นการดีไซน์แบบ Minimal Nordic นะครับซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยหลังคาจะสูงมาก ตรงนี้หลังคาเนี่ยสูงเท่าไหร่นะครับ
จากพื้นถึงสูงสุดของเพดานนะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เมตรครับ
การที่เพดานเนี่ยมันสูงมันอยู่ติดหลังคา มันจะทำให้ห้องนี้ร้อนไหมครับ
ห้องไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าความสูงของพื้นถึงเพดานยิ่งสูงมากก็จะทำให้ความร้อนมาถึงตัวข้างล่างพื้นยากขึ้น และอย่างฉนวนกันความร้อนที่เราเลือกก็เป็นของแบรนด์คุณภาพสูงครับ ซึ่งจะทำให้ความร้อนเนี่ยลงมาช้าขึ้น
ซึ่งนอกจากเรื่องไฮไลท์เพดานสูงนะครับห้องนี้ออกแบบใช้กระจกบานใหญ่มาก ตรงนี้นี่มันช่วยอะไรบ้างครับ
ก็จะทำให้ห้องดูกว้างขึ้น สอง การโฟลของอากาศดีขึ้นกว่าเดิม
ซึ่งตรงนี้เป็นแค่ไฮไลท์ของห้อง Master Bedroom ในโครงการบ้านมินวนา ให้เพื่อนๆนะสนใจอยากจะมาดูของจริงฮะมาสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะว่ามาทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งขนาดไหนนะครับ